สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าวันนี้จะพามาพบกับพี่วันค่ะ มาพร้อมมะเขือเทศค่ะวันนี้
ครับ สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรคะ
อ๋อ โยงเชือก ไอ แต่ง ไอเนี้ยไม่ให้มะเขือเทศล้มครับ เพราะลูกเขาดก ลูกเยอะมาก กิ่งเริ่มหนักแล้วครับ
ค่ะ ดูลูกนะคะ ลูกใหญ่มากสมบูรณ์มาก
ถ้าไม่โยงเชือกขึงต้น ต้นก็จะล้มครับ เนี่ยกิ่งจะหัก เนี่ยดกมาก กี่ลูกนี่ ตัวนี้หกฝั่งนู้นล่ะ ห้า
เท่าไหร่
เจ็ด สิบสามลูก
ช่อนี้สิบสามลูก
ใช่
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทั้งต้นนะครับ ถ้าทั้งต้นเนี่ย เนี่ยมาดูกันครับเนี่ย หนักมาก เพิ่งโยงเชือกเสร็จ <laughs> ดกมากต้นนี้ ข้างบนก็ยังไม่ติดนะน้องเปิ้ล
ค่ะ ยังดอก ดอกยังต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ ใช่
ลูกดกมากค่ะ
วันนี้จะพามาดูการเติมน้ำปุ๋ยนะครับ เพิ่งเติมรอบแรกนะครับ หลังจากปลูกเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ ช่วงที่เขาออกดอกออกผลนะคะ เขาจะกินน้ำค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ต้องหมั่นเช็คนะครับ
ใช่ ต้องสังเกตบ่อยๆนะคะ
เผลอไม่ได้เลย เผลอน้ำแห้งตาย
ค่ะวิธี
เนี่ยมาดูระบบราก น้องเปิ้ลมาดูสิครับ ดูสิ เนี่ยรากขาวสวย
เนี่ยค่ะ เขากินน้ำเกือบหมดกล่องแล้วค่ะ
<laughs> เนี่ยถ้าไม่ดูถ้าไม่เติมนะเรียบร้อยนะครับวันนี้ พืชทุกชนิดนะครับ ระบบรากสำคัญ ถ้าระบบรากเขาเดินดีอ่ะพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ แต่ถ้ารากไม่สวยรากเล็กรากน้อยเนี่ย พืชก็ไม่โตไม่ไม่เติบโต เขาดูดกินสารอาหารไม่ได้เยอะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูการเติมน้ำปุ๋ยนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ปุ๋ย เอ บี ของเรานะครับ ปุ๋ย A ปุ๋ย A ปุ๋ย B แดดเริ่มส่องหน้าแล้วแดดเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย A B ปุ๋ย เอ บี สูตรเข้มข้นของทางฟาร์มศรีสะเกษเกษตรไร้ดินของเรานะครับ ปลูกได้ทั้งผักสลัดและก็ผักไทยนะครับ เห็นไหมคลิปก่อนที่เราทำปลูกแตงกวา ดกเหมือนกัน รอบนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูการปลูกมะเขือเทศ
ค่ะ
อันนี้มะเขือเทศมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่เนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ทีนี้การปลูกผักผักไทยไม่ว่าจะเป็นแตงกวามะเขือเทศ หรือพริกหรือมะเขือหรือ อ่ะ ครอบคลุมผักไทยเนาะ
ใช่ค่ะพืช
ใช้ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ
พืชผลค่ะ พืชผลที่ออกลูกออกผล
ใช่ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยบำรุงทางใบตัวตัวอื่นมาผสมมามาช่วย เฉพาะ เอ บี สูตรเข้มข้นของเราก็เอาอยู่ครับ เนี่ยเป็นปุ๋ย เอ บี ที่ผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เนี่ย ทีนี้จะพาไปดูการเติมนะครับ ใช้บัวเติมนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปตอนที่ทำแตงกวาเนาะไม่อยากให้ใช้สายยางฉีดน้ำเพราะว่ารากรากของพืชจะกระทบกระเทือนเวลาเราเติมปุ๊บ แรงน้ำมันจะหมุนจะเกี้ยวราก ครับพืชรากจะกระทบกระเทือนรากจะขาด แนะนำให้ใช้บัวตักหรือเหยือกตักแล้วก็ค่อยๆเทลง อ่ะมาน้องเปิ้ลมาดูฝั่งนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อเติมฝั่งนู้นก่อนบ่
ไม่วนทางนู้นเดี๋ยวจะเดินอ้อมทาง
อ๋อ เดินได้ไหมดกนะมะเขือเทศแต่กิ่งก้านเยอะเลย ต้นนั้นนี่ อู้กี่กี่ลูกน้องน้องเปิ้ล
เยอะมากค่ะ จนกิ่งเขาแบบโน้มลงมาเลยค่ะ กลัวกิ่งหักก็เลยต้องโยงขึ้นไปใหม่
<laughs>
ค่ะ เนี่ยดอกเยอะค่ะ ดอกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่
แล้วก็ติดอัตราการ การเออ
การติดดอกติดผลเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยระบบรากอย่างเงี้ยเราก็เติมใช้ไม้จิ้มฟันใช้ไม้เสียบลูกลูกชิ้นอ่ะค้ำฝาไว้ เติมแล้วก็ค่อยๆเทลงไปนะครับ
ที่ข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ระวังระบบราก สำคัญมากครับอย่างที่ว่าแหละ ระบบรากเขาคือคือ หัวใจของการเจริญเติบโตแหละ เนี่ยค่อยๆเติมลง หลายคนหลายท่านนะครับใช้สายยาง ปั๊มน้ำแล้วก็ฉีดใส่เลยรากเขาจะจะหมุนจะเกี้ยวกันเกิดการกระทบกระเทือนครับ แป๊บเดียว ตายครับไม่รอด หลักการเติมก็อย่างที่เคยบอกนะครับอย่าเติมเต็มกล่องโฟมเหมือนตอนปลูกใหม่นะครับเพราะว่าพืชอ่ะเขาต้องการออกซิเจน ระบบหายใจเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เนี่ย เติมแค่ครึ่งกล่องโฟมพอแต่แต่เราต้องต้องต้องจำไว้นะครับว่า พืชเขาโตแล้วเขากินน้ำปุ๋ยเยอะเราต้องหมั่นเช็ค บางคน คิดว่าเติมเยอะๆไว้เผื่อไม่มีเวลามามาเช็คมาดูไม่ได้นะครับ พืชขาดออกซิเจน หายใจไม่ได้ก็ตายนะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบน้ำนิ่งเนาะเราไม่ได้เราไม่ได้วางไอออกซิเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนเขาจะวางไอ ไอสายออกซิเจนครับ ถ้าตัวนั้นนะได้เติมน้ำเยอะๆได้ ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับเติมจนกว่า จะครบทุกกล่อง สวยไหมน้องเปิ้ลดกไหม
สวยค่ะ แล้วเริ่มสุกแล้วค่ะ
<laughs> ทยอยสุกแล้ว
ค่ะ อันนี้เราก็เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะ ตัวไหนที่เขาสุกก่อนอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเก็บกินไปเรื่อยๆ
แม่เก็บ แม่เก็บไปวันก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ไปตำส้มตำค่ะ อร่อยมากค่ะ
<laughs> ใช่มันจะออก ออก อมออกหวานหวานเนาะ
ใช่ค่ะก็จะติดหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ
ใช่
กินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ ปกติเวลาตำส้มตำเปิ้ลจะไม่ชอบฝานนะคะ จะใส่ทั้งลูกเลย
<laughs> เวลาเคี้ยวนี่กรุบกรุบกรุบไปเลย
เวลาเออใช่ เวลาตักกินอย่างเงี้ยมันจะเต็มปากเต็มคำอร่อยมากค่ะ
เนี่ยเติมเติมน้ำปุ๋ยอย่าเติมเยอะ
ค่ะ ก็ไล่เติมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เติมแค่ ใช่ใช่เติมแค่ครึ่งกล่องโฟมพอ จะได้มีพื้นที่ในในรากเขา หายใจได้
ค่ะ เดี๋ยวตอนสุกเต็มต้นเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะ
ใช่จะจะอัปเดตจะจะอัปเดตให้ดูอีก
ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของเราด้วยนะคะศรีสะเกษเกษตรไร้ดินค่ะ ปลูกผักในกล่องโฟม
ครับ
สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวให้พี่วันเติมให้เต็มไปเรื่อยๆค่ะ เติมเติมไปเรื่อยๆจนครบนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วค่อยกลับมาดูอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ